ทวีปอเมริกาเหนือเป็นทวีปที่มีความน่าสนใจทางด้านเศรษฐกิจ ในคลิปนี้เราจะมาศึกษาเรื่องเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาเหนือกัน ลักษณะเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศในทวีปอเมริกาเหนือ มีทั้งเศรษฐกิจแบบเสรีประชาธิปไตย และสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ซึ่งสามารถจำแนกออกเป็นสองกลุ่ม คือ หนึ่ง กลุ่มที่มีความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจระดับสูง ได้แก่ สหรัฐและแคนาดา ทั้งสองประเทศนี้จัดเป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของทวีปและของโลก นอกจากความเจริญก้าวหน้าทางด้านอุตสาหกรรมแล้ว ด้านพาณิชยกรรมและด้านเกษตรกรรม ก็นับว่ามีความก้าวหน้าสูงด้วยรายได้เฉลี่ยต่อบุคคลอยู่ในระดับสูงเกิน ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี สหรัฐอเมริกาและแคนาดามีระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมหรือทุนนิยม มีการค้าขายแบบเสรีกับประเทศต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศที่มีการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย นอกจากนั้นสหรัฐอเมริกาและแคนาดาก็มีความสัมพันธ์ทางการค้าด้วยดีมาตลอด
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ
สอง กลุ่มที่มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจระดับต่ำ ได้แก่ประเทศในกลุ่มอเมริกากลางและประเทศในหมู่เกาะเวสต์อินดีส ประเทศเหล่านี้จัดเป็นกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาทั้งทางด้านอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และเกษตรกรรม รายได้เฉลี่ยต่อบุคคลประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือต่ำกว่านั้น ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม โดยที่บางประเทศก็ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม เช่น คิวบา กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญของทวีปอเมริกาเหนือ หนึ่ง ด้านเกษตรกรรม การเพาะปลูก ทวีปอเมริกาเหนือเป็นดินแดนที่ผลิตอาหารที่สำคัญของโลก ทั้งนี้เป็นเพราะมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการช่วยพัฒนาการผลิตพืชผลเพื่อให้ได้ปริมาณมากและมีคุณภาพ ทำให้สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้นำในด้านการผลิตข้าวโพด ข้าวสาลี ข้าวฟ่าง และถั่วเหลือง รวมทั้งการผลิตพืชในเขตร้อน เช่น อ้อย ฝ้าย ยาสูบ ผักผลไม้ ด้านการปศุสัตว์ ประเทศในทวีปอเมริกาเหนือเป็นผู้นำทางด้านการเลี้ยงสัตว์ เกษตรกรมีความชำนาญในการเลี้ยงสัตว์ มีการทำฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่ โดยเฉพาะชาวอเมริกันก็นิยมรับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ นมเนย มากกว่าอาหารโปรตีนชนิดอื่น ประกอบกัน มีทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ที่กว้างขวาง และมีอากาศที่เหมาะสมที่เลี้ยงสัตว์ แหล่งเลี้ยงสัตว์พวกโคเนื้อส่วนมากจะอยู่ในเขตทุ่งหญ้าด้านตะวันตก ไม่ห่างไกลจากเทือกเขาร็อกกี้มากนัก เรียกว่าเกรทเพลน เป็นแหล่งที่มีอากาศแห้งแล้งอุดมสมบูรณ์ด้วยหญ้า ส่วนบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกของทวีปมีการเลี้ยงโคนม โคเนื้อ สุกร และสัตว์ปีกจำนวนมาก ในเขตอากาศหนาวเย็นมีการทำฟาร์มสัตว์ประเภทขน เช่น มิงค์ เออร์มิน ส่วนตามชายฝั่งมหาสมุทรอาร์กติกก็มีการเลี้ยงกวางเรนเดียร์ การประมง บริเวณน่านน้ำชายฝั่งและนอกมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิกอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ทะเลจึงมีการจับปลาในเขตน้ำตื้นชายฝั่งแกรนด์แบงก์ แหล่งปลาชุกชุมอยู่ใกล้เกาะนิวฟันแลนด์ ปลาที่จับได้ส่วนใหญ่เป็นปลาคอด ทางชายฝั่งตะวันออกจนถึงแหลมฟลอริดามีการจับปู กุ้ง และหอย ส่วนทางด้านฝั่งแปซิฟิกตะวันตกตั้งแต่ฝั่ง阿拉สกาไปจนถึงแคลิฟอร์เนียมีการจับปลาแซลมอน ฮาลิบัต และปลาทูน่า นอกจากนั้นมีการจับปลาวาฬในเขตอากาศหนาว การงมฟองน้ำ และอื่นๆในเขตร้อน การทำป่าไม้ ทวีปอเมริกาเหนือมีการผลิตป่าไม้รองจากทวีปยุโรป เพราะมีเนื้อที่ป่าไม้กว้างขวางมากคือประมาณหนึ่งในสามของเนื้อที่ทั้งหมด เป็นป่าไม้ที่ให้ประโยชน์มากเช่นใช้เป็นไม้ซุง ผลิตเยื่อไม้ในอุตสาหกรรมกระดาษและอื่นๆ บริเวณป่าไม้สน ซึ่งเป็นไม้เนื้ออ่อนที่สำคัญมากในแคนาดาและ阿拉สกา ไม้เนื้อแข็งมีมากในสหรัฐอเมริกา ป่าไม้ส่วนใหญ่อยู่ในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา เป็นป่าไม้ที่ได้รับการอนุรักษ์เป็นอย่างดี ด้านอุตสาหกรรม อเมริกาเหนือเป็นทวีปที่ได้ชื่อว่าล้ำหน้าที่สุดในเรื่องการอุตสาหกรรมของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศสหรัฐอเมริกา จะมีโรงงานผลิตสินค้าชนิดต่างๆ กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของโลก ส่งผลให้สหรัฐอเมริกากลายเป็นชาติผู้นำทางด้านอุตสาหกรรมของโลก รายได้ประชาชนมากกว่าร้อยละห้าสิบมาจากการผลิตสินค้าอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมสำคัญได้แก่การผลิตเหล็กและเหล็กกล้า เครื่องจักรกล อุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับการขนส่ง ด้านพาณิชยกรรม ทวีปอเมริกาเหนือเป็นตลาดการค้าที่สำคัญของโลก มีประชากรเป็นจำนวนมาก เศรษฐกิจดี โดยเฉพาะประชากรในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ซึ่งทั้งสองประเทศเป็นตลาดการค้าเสรี จึงมีสินค้าจากทั่วทุกมุมโลกเข้ามาจำหน่ายในประเทศทั้งสอง สินค้าส่วนใหญ่เป็นวัตถุดิบและอาหาร เช่น แร่ น้ำมันปิโตรเลียม พืชผลทางการเกษตร อาหารสำเร็จรูป ในขณะที่สินค้าขาออกก็จะเป็นสินค้าอุตสาหกรรม เช่น รถยนต์ เครื่องบิน อุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ เคมีภัณฑ์ เครื่องจักรกล รวมทั้งอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ อย่างไรก็ตามทวีปนี้ก็ยังเสียเปรียบด้านดุลการค้าให้กับภูมิภาคอื่นของโลก โดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนประเทศอื่นก็เสียเปรียบดุลการค้าเช่นกัน โดยเฉพาะเม็กซิโกค่อนข้างมีปัญหาทางเศรษฐกิจมาก ดังนั้นทั้งสามชาติผู้นำในทวีปอเมริกาเหนือ คือสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก จึงได้เข้ามามีส่วนร่วมในการค้าเสรีอเมริกาหรือเรียกว่า นาฟตา เพื่อต่อรองกับญี่ปุ่น ซึ่งเป็นชาติอภิมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกด้วย สำหรับประเทศอื่นในทวีปส่วนใหญ่เป็นประเทศเกษตรกรรม การติดต่อค้าขายมีไม่มากนัก โดยสินค้าส่งออกเกือบทั้งหมดจะส่งไปยังสหรัฐอเมริกา และมีเพียงส่วนน้อยที่จะส่งไปยังทวีปอเมริกาใต้ ส่วนสินค้าเข้าจะเป็นสินค้าอุตสาหกรรม ซึ่งส่งมาจากญี่ปุ่น สหภาพยุโรป บราซิล และอาร์เจนตินา